สวัสดีค่ะ
เสื้อขาวมาเนี่ยเขาถ่ายรูปด้วย
ลูกสาวก็ผูกแขนกางเกงยีนบ่เป็นหยังดอก
เออไม่มีเสื้อขาวเลยเนี่ย
เสื้อนี่นะ
เสื้อเหมือนเดิมนะ
เสื้อเสื้อมันเดิมมาใส่มา
นี่เองแม่ที่ตั้งกล้องนะ
เสื้อหยังก็ได้นะ
แต่ว่าเป็นยังไง
ไหน
นะ
มานั่งรถมานั่งรถนะ
เสื้อ ไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเสื้อนะนี่ไปเปลี่ยนไปใส่กล้อง
เปลี่ยนก้อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปไหม
ไปใส่ให้เหมือนเดิม เออเจ้าบ่าวยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย
ว่าแต่อันเก้าโมงเหรอเก้าโมงบ่วะ
เก้าโมงเก้านาทีคือมาดูว่าวะแล้วเลยมาทันมานะนะแม่
โอ้โห
เช้าเลยเนาะ
ค่ะ เพราะว่าตอนดูปัดเก้าโมงเก้านาทีนะ
มาเป๊ะ
บอก
ผูกแขนนะ
ว่า
ก็ได้เห็นเจ้ายืนแต่หกหนึ่ง
ว่า
อันเรื่องก็คือกันเนาะก็เลยไม่ได้มา
ว่าเขาไอ้เขาฟ้าไป
เขาฝ่า
งานอื่น
เออพาม
อันอื่นอีก
อันผู้พามเขาฝ่าไปงานอื่น
แม่ครับแต่ว่าเป็นไอ้พิธีบ้านนะครับพิธีบ้าน
เรามีงานหลาย
อ้ายนะครับอ้ายของพ่อ
รับงานหลาย
ก็ต้องผูกก่อนจังซี่นะครับ
อันแม่อยู่นี่ก็ยังลงไปประท่านข้ามเด็ดแล้ว
ผมกับท่านได้จักเวลาอยู่เลย
โอ้เจ้าโมงมาหันพอผู้ผู้แคน
ไปตลอด
กูแล้วประมาณเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
เฮ็ดเฮ็ดพิธีตั้งแต่หก
ไปที่ตอนไหน
เจ็ดโมงยัง
มันกำลัง
บุญ
หาดอกกระเจียว
ล้างหน้าแต่งตัวมาน่ะ
เป็นไปก็เห็นแล้วเมื่อไหร่
แล้วผมยังไปหาดอกกระเจียวอยู่อ่ะ
จับไปแต่กระเป๋าเจ้าสาวไป
เออบุญไปเรื่อยเลยเนาะ
ดอกกระ
บืนมือกับยัง
เออดอกกระเจียวนั่นแหละ
เอาโอนนึงนะ
ฮะ
เหมาะ
คือเจียวแดงนะเว้ย
เอาอยากได้บ่
อันนี้ไปช่วยเอ็กให้อยากได้อ่ะ
โอ้บ่ฮู้จัก
อำเภอให้โอนอะไรเนี่ย
อะไรอยู่เนี่ยหมอ
เจนเพิ่นมันจะที่
กินอยู่บ่ดอกกระเจียว
แม่สิเมื่อแล้วเหรอกินอยู่แบบดอกกระเจียวเคยกินอยู่แบบแม่เคยกิน
เอากระที่เมื่อ เอากระคองมากเลยเนาะ
กินอยู่กิน
เป็นอยู่บ่
อ่ะ
อยู่
บ่
โอ้เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวมา
อ๋อว่าเป็นยังเดี๋ยวหนูเมื่อเอาค่ะหนูไปหาดอกกระเจียวมา
ดอกกระเจียวดอกกระเจียวโอ้
เมื่อเอานะ ดูน
เป็นดอกย่ำ
อันถ้าถ้าถ้าคุณบ่มีบ่
เอาเลิกตั้งดูน
บ่
บ่ดอกกระเจียวอยู่บ้านบ่มีได
ฮะ บ่โอ้อยู่นี่หลายขนาด
บ่
หนูไปแป๊บเดียวเมื่อกี้นี่
เออ ว่าหันนี่ก็ฟ้าวมานี่โอ้ดอกกระเจียวแห้งหลายแห้งแห้งฟ้าวแห้งหลายอ่ะนะ
เจ้าอาทิตย์ไปก็ไม่ได้โนเซียเนาะระเนี่ยเนาะ
เอาก็เจาะดีนะเจาะเพลงเจาะเรา
ไม่ไม่ล้างหวยเจาะยาดีไปล่ะ
เออ
อะไรจับมือร้าน
เสีย
จับกล้องน้ำบ่
เสียใหญ่เลยนี่พันล้านเฮ็ด YouTube
มึงกล้องแล้วอันอ้วนนี่จงไทยพงกีฬานี่
มีมีมีลูกมีลูกไว้ไว้เด้อ อันอันแต่งแล้วก็มาอยู่นี่เลยเด้อ
ให้ลูกเวลาเร็ว
ฮะ
มีลูกไวๆได้ยินอย่าบอกเพิ่นเว้าหัน
ใจเย็น
นี่เห็นว่านี่เท่าแล้วเนี่ยมีลูกก็ได้แล้วนี่
มีแล้วบ่มี
นี่ห้าปีอยู่นำกันท่านได้มีลูกอยู่
โอ้
เอาเอาเอา
หักกันแพงกันเด้อ
อืม
มีหลานน้อยเร็วๆ
ให้ใหญ่ท่านใส่เด้อลูกเด้อ
เออให้อยู่นำกันนั่นแหละ
ไม่แต่งแล้วก็ผลิตแล้วแล้ว
เอออันนี้ผูกเมียเพิ่น
ดูก่อนไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งก่อน
ประจอย
เออ
หักกันแพงกันและอยู่นำกันจนแก่จนเฒ่าเลยมีหยังก็ให้อภัยกันเนาะ
เอออันคือเราก็ว่ามีร้านก็ทองกระบอกแก้วเพชร
จื้อจื้ออยู่บ่นี่ จื้ออยู่บ่
อืม
เด้อ
โอ้จื้ออยู่เนาะ
ถือหีบเงินถือหีบทองเขาว่า
เออเก็บเงินเก็บคำเลยให้ร่ำรวยเลยเนาะ
โอ้ยรวยคือเสียแล้ว
เออให้รวยคือพี่เนี่ยล่ะ
ก็จะแสบตาเลยเนี่ยโอ้ย
ให้รวยคือเสียเนี่ยล่ะ
แนมนะ
มันว่าแสบตา
เออ
เสียบ่เสียบ่มีอย่างใด
มันเป็น มันเป็น
โอ้เสียมือยังเลยเมียเก็บเบิดเออ
ค่ะ
มีที่เมียเสียก็พอแล หลาย
เมียเสียก็พอ
อันนั้นเฮ็ดอะไรเมื่อเลยบอก
เสียก็แม่ก็บอกกันนะ
มาเลย
บ่แล้วเพิ่นบ่ได้เมื่อแล้วเนาะ
แม่ส่งลูกไม่ไปมองเด้อ
ยายเลยคุณยายเลยเมื่อ
สิยาละเมื่อมื้อนี้เลยบอก
แต่เราไป
เมื่อมื่อนี้
เมื่อ
แต่
แหละ
เพราะว่าที่รถตู้ที่
เราไป
เพราะว่ารถเขานะเอารถเขามา
รถเขาถารถตู้อยู่ผมแม่ถารถตู้เพราะท่านมาอยู่
อ๋อรถตู้ไปรับ
ตัวก็ไปนอนอยู่อำเภอบ่
แม่
ยังผมโทรไปเมื่อกี้ยังไม่ทันตื่น
นอนอยู่อำเภอ
เอาแล้วเนี่ย
ครับครับว่า
บ่ว่าแล้วสายๆเพิ่นแล้วเนาะ
ข้าข้าว่ะ
อืม
ตานายเจ้าขับรถเมื่อเอาดอกกระเจียวอยู่กะยางหั่น
เออมาอีกที่บ้านที่
ไม่อินที่บ้านที่เบิดละ
แทรกแทรกแทรกว่าแทรกว่าแทรกที่ไหนก็เพราะว่าอะไร อะไรอะไร
วันนี้ใส่เต็มกระยางวันนี้ก็แบ่งแม่เพิ่นเมื่อกี้นี่แล้วก็เรืออยู่เครื่องกระยางแม่ได้กินอยู่ค่ะ
แต่เช้า เราไปหาแต่เช้านะ
นั่งอยู่บ้านนี่บอก
ดอกกระเจียว
บ่หนูอยู่อีกบ้านนึงค่ะ
บอก
ค่ะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อ๋อ
บางคนที่
ว่าเพิ่นเป็นหมู่กันเนาะแต่เรียน
อ๋อ อืม
เรียนนำกันแต่แต่น้อยแต่น้อย
หนูเป็นรุ่นพี่หนูนะ
เขา
จนจนจบปริญญา
เท่าแล้วบ่ได้ยินว่าผัวเมาว่าหั่น
เขา
อันนี้ก็เคยเห็นอยู่แต่ก่อนตอนที่งานเซเว่นเนาะ